รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย PTT Global Chemical ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO 360 องศา รายการที่จะนำทุกท่านไปพบกับ มุมมอง วิธีการคิด หลักในการดำเนินธุรกิจ และการดำเนินชีวิตของเหล่าบรรดานักธุรกิจชั้นนำระดับประเทศ เขาคิด ทำ และพูดอย่างไร ในการนำความสำเร็จมาสู่องค์กร สำหรับสัปดาห์นี้ขอนำทุกท่านไปพบกับ หนึ่งในผู้บริหารธุรกิจ SME ที่เป็นยิ่งกว่า SME ผู้ชายคนนี้สามารถนำสินค้าที่เขาสรรสร้างขึ้นกระจายออกสู่ตลาด ทั้งในภูมิภาคอาเซียน รวมไปถึงจีน และอีกหลายประเทศในแถบทวีปแอฟริกา เขาคือกรรมการผู้จัดการบริษัทสไมล์ภัณฑ์จำกัด ที่มีชื่อว่า ว่าที่ร้อยโท วิชัย กุลวุฒิวิลาศ
ครับ บริษัทสไมล์ภัณฑ์นะครับเรา ก่อตั้งมาเมื่อปี 1999 นะครับ ทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางนะครับก็มี facial cream แชมพูสระผม body lotion roll-on นะครับแล้วก็ แป้งเย็นเบอร์ 5 แล้วก็แป้งเย็นเปาโล ซึ่ง เราเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่าย ไป เกือบทั่วโลกเลยดีกว่านะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เรา ที่ ทำมาเป็นระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นที่นิยมของ ตลาด ต่างประเทศเป็นหลักครับ ชีวิตตอนวัยเด็กนะครับก็คุณพ่อผมก็มาจากประเทศจีน มาเปิดร้านโชห่วยอยู่ที่ ถนนเจริญกรุง นะครับ ผมก็มีโอกาสได้ซึมซับ นะครับเรื่องของการค้าขายในเรื่องของโชห่วยหรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้อยู่ชีวิตประจำวัน ได้เห็นวิธีการการค้าขายของคุณพ่อมา แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่า อยากจะเป็นพ่อค้าหรืออยากเป็นนักธุรกิจตั้งแต่เล็กเลย นะครับหลังจากผมจบปวช.หรือพาณิชย์การสีลมนะครับ ผมก็มีโอกาสได้เป็นเซลล์ สิ่งแรกที่เป็นครูบาอาจารย์ผมก็คือสหพัฒนพิบูล หรือ ในห้างเทียมโชควัฒนา นะครับ ซึ่ง ท่านสอนเรื่องของเชิงกลยุทธ์ ต่างๆในเรื่องของการตลาดแต่เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับผมก็มีโอกาสได้มาทำงานเป็นเซลแมน ที่บริษัท Better Marketing จำกัด โดยในห้างวิทยาโชคปัญญารัตน์ ซึ่งวันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณ ในห้างวิทยาโชคปัญญารัตน์เป็นอย่างสูงเลยครับ ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ แล้วก็ให้โอกาสผม นะครับให้ผมได้เรียนรู้ในการ เป็นเซลแมน ผมได้เดินทาง ทั่วประเทศไทย เมื่อในอดีตเนี่ยก่อนที่จะ มีจังหวัดในประเทศไทย76จังหวัดเนี่ย ในอดีตมีประมาณ74แยกอุบล อุบลก็แยกมาเป็นยโส แยกมาเป็นอำนาจ นะครับแล้วก็จังหวัดสุดท้ายในประเทศไทยก็คือบึงกาฬ ผมเป็นคนค่อนข้างจะโชคดีได้สัมผัส ทุกๆภาคของประเทศไทย ได้เห็นการค้าขายแต่ละภาค วัฒนธรรมแต่ละภาคนะครับผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้เป็นเวลา หลายสิบปี จนมีโอกาส ได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็น supervisor และตำแหน่งสุดท้ายคือผู้จัดการฝ่ายขาย ซึ่งผมเห็นช่องทางการค้าในเขตชายแดนเนี่ย เป็นช่องทางการค้ามหาศาลเลย นะครับ ผมเองจากชีวิตการเป็นลูกจ้าง เป็นเวลา 16 ปีนะครับผมเลยคิดว่า จะมีโอกาสออกมาทำธุรกิจเอง ก็เลยมีโอกาส ได้ไปตั้งบริษัทอยู่ที่ แขวงสุวรรณเขตที่ประเทศลาว สินค้าไทยเนี่ยผมได้มีโอกาส ตอนที่ไปอยู่ที่ประเทศลาวเนี่ยผมได้มีโอกาสเดินทางทั่วประเทศลาวทั้งหมด แล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางไปถึงประเทศเวียดนามทั้งหมด และเข้าไปสู่ประเทศจีนก็คือที่หลางเซิงนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปปิงเสียงหรือหนานหนิงปัจจุบันนี้ ผมไปเห็นสินค้า ของคนไทยโดยเฉพาะเครื่องสำอางนะครับ มีความหลากหลายอยู่ในนั้นแล้วก็มีจำนวนสินค้าของไทยเนี่ยส่งเข้าไปเนี่ยจำนวนมากเลย ผมมาคิดเลยว่า ถ้าเราเนี่ย ซื้อมาขายไป คงจะไม่รุ่งแน่นอนตอนที่ผมไปอยู่ประเทศลาวเนี่ย ผมยังไม่คิดเลยที่จะทำโรงงานเอง แต่ผมได้ไปเดินดูตลาดแล้วเนี่ย ถ้าเราซื้อมาขายไปเราก็โตอยู่แค่นี้เอง ไม่มีโอกาสหรอกที่เราจะได้โตมากกว่านี้ ผมเลยมีแนวความคิดว่า จะทำยังไง ให้สินค้าของเราเป็นแบรนด์เนมของเราเอง ผมจะต้องสร้างแบรนด์ มานั่งคิดดูแล้วว่า ประเทศลาวตอนนั้นประชากร4ล้านกว่าคน ประเทศเวียดนามประมาณ60กว่าล้านคน นะครับประเทศกัมพูชาประมาณอีก10กว่าล้านคน นะครับ ผมมาบวกกันแล้วเนี่ย ขอแชร์ได้นิดเดียวก็พอละผมก็อยู่รอดแล้ว ก็เลยมีโอกาสทำแบรนด์ของตัวเอง นะครับก็คือแบรนด์ ป๊อปปูล่าใช้เวลาประมาณ ไม่เกิน2ปีผมสามารถสร้างแบรนด์ของผมนะครับที่ไปอยู่ในประเทศลาวกัมพูชาเวียดนาม นะครับแล้วก็พม่า อันนี้เราพูดถึงโซนทางเอเชียก่อนหลังจากผมทำตรงนี้ประสบความสำเร็จแล้วส่วนหนึ่ง ผมก็ย้ายฐานทั้งหมดเนี่ยไปบุกตลาดต่อที่ ตะวันออกกลาง และก็ย้ายฐานไป บุกเบิกตลาดต่อที่แอฟริกา ก็ประสบความสำเร็จในประเทศไนจีเรียนะครับในแอลโกลาแล้วก็ในเซนิกัลกานาโตโกซึ่งเราไปบุกเบิกเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้ว ถ้าเราเนี่ย ซื้อมาขายไป คงจะไม่รุ่งแน่นอนผมเลยมีแนวความคิดว่า ผมจะต้องสร้างแบรนด์ ก็เลยมีโอกาสทำแบรนด์ของตัวเอง
การคิดแล้วทำนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จครับ ช่วงหน้า เราจะมาพบกับวิธีการขยายตลาดของสไมล์ภัณฑ์ ทำไมจึงไปได้ไกลและรวดเร็ว เราจะมาติดตามกันในช่วงหน้าครับ
ครับอันนี้เป็นห้องควบคุมคุณภาพนะครับ หลังจากที่เราผลิตแล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเราจะต้องมาผ่านห้องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผลิตแล้วเราจะเก็บตัวอย่างมาตรวจสอบคุณภาพว่า ได้มาตรฐานที่ทางสาธารณสุขหรืออย.กำหนดหรือเปล่า เราจะเก็บตัวอย่างทั้งหมดในลายผลิตนะครับ ตอนนี้เราจะพาเข้ามาชม ในตัวโรงงานและ ฝ่ายผลิตนะครับแต่ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับตามมาตรฐานของ GMP ของอย.ประเทศไทยนะครับครับอันนี้เป็นลายผลิตแชมพูซองนะครับหรือว่าซาเช่นะครับเราจะออกมา4แถวนะครับ ซึ่งตลาด ระดับล่างเนี่ยตัวแชมพูซาเช่เนี่ยจะขายดีมากเลยครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยซึ่งมีรายได้น้อยเนี่ยเขาจะนิยม
ผู้ชายคนนี้เริ่มต้นจากศูนย์ครับ ผ่านอุปสรรคมานานับประการ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อต่อการไขว่คว้าความสำเร็จ จนปัจจุบันสไมล์ภัณฑ์สามารถขยายตลาดเข้าไปในหลายประเทศทั่วโลก เขาทำได้อย่างไร วันนี้เรามีคำตอบครับ
จริงๆแล้วเราก็ เป็นนโยบายของบริษัทหลังจากที่เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในตลาดอินโดไชน่าตามนโยบายของบริษัทนะคะทีนี้การที่เปิดตลาดใหม่ เราก็มามองว่าตลาดไหนที่เราจะไปได้นะคะเพราะว่าสินค้าเราเป็นสินค้า mass ใช่ไหมคะแล้วก็เป็น consumer product ที่ราคาสำหรับตลาดล่าง ทีนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบในตลาดเมืองไทย หรือว่าสินค้าที่เป็น international brand อย่าง Unilever หรืออะไรเงี้ยพูดได้ เขาทำตลาดแล้วก็ด้วยงบประมาณที่เยอะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราจะกลับมามองตลาดในประเทศเองมันก็ยาก เพราะนั้นเราก็มามองว่าอะไรที่มี culture ของ การใช้สินค้าที่เป็น mass เราก็มองว่าแอฟริกาเป็นตลาดหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าในระดับหนึ่งเราก็ไปร่วมงานที่ ดูไบใช่ไหมคะ ดูไบนี่คือ Middle East ซึ่งเป็น gateway ที่จะเข้าสู่ตลาดแอฟริกา ซึ่งตรงนั้นก็คือจุดที่เป็นจุดที่จะกระจายสินค้าหรือนำสินค้าเข้าสู่แอฟริกา เหมือนที่สมัยก่อนที่คนเข้ามาซื้อของ รวมๆกัน แล้วพ่อค้าคนกลางที่นั่นเขาก็ จะหาสินค้าจากทุกมุมโลกมาที่นี่ แล้วแอฟริกา people ก็จะมา รวม mix สินค้าแล้วก็ลงเรือเข้าประเทศตัวเอง เพราะฉะนั้นการพัฒนาต่างๆในแอฟริกาเนี่ยมันก็จะมีช่องเหมือนที่ คุณวิชัยพูดถึงว่า ในมหาสมุทรปลาใหญ่ก็ไม่สามารถกินปลาเล็กได้หมด เราคิดว่ามันต้องมีจุดให้เรายืน ก็คือพ่อค้าที่เป็น traditional trade นี่แหละเขามาแล้วเขาเห็นว่าสินค้าเรา ในเรื่องของราคาเอ่ยในเรื่องของคุณภาพเอ่ย นะคะมันก็เป็นอะไรที่ตอบสนองความต้องการของตลาดที่เขาทำอยู่ มันก็มีการนำเข้าสินค้าเราเข้าไป จำหน่าย สิ่งแรกที่เราเข้าไปตลาดเราก็เข้าไปดูว่า ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้าทั่วไปมีสินค้าประเภทเดียวกับเราไหม ราคาขายเขาเป็นยังไง แล้วเราไปเจอกล่องที่มีมาจาก Made in Thailand Shipping Mark ที่มาจาก Thailand อ๋อ มันต้องมีมาได้สิ ต้องมีใครสักคนที่เอาเข้ามา เพราะนั้นทำไมเราจะตามเข้าไปทำตลาดไม่ได้ ในเมื่อเราเจอข้าวไทยก็จำหน่ายที่นั่น ปลากระป๋องไทยก็เต็มตลาด ใช่ไหมซึ่งสินค้าเราก็คือ กลุ่มเป้าหมาย อย่างปลากระป๋องนี่ก็คือคนที่มีกำลังทรัพย์น้อยอยู่แล้วในการซื้อปลากระป๋องซื้อแชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราบอกว่าเออถ้างั้นเราก็ไม่ต้องเอาทั้งหมดหรอก เราขอค่อยๆเจาะ แล้วเอาส่วนแบ่งบางส่วน ค่อยๆเจาะเข้าไป
หลายคนอาจยังสงสัยว่าโอกาสของธุรกิจ SME ไทย มีมากน้อยเพียงใดในการแข่งขันในตลาดต่างประเทศ และเราต้องทำอย่างไร เรามีคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญมาให้ฟังกันครับ
แน่นอนฮะมีโอกาสนะครับ แต่ว่าคือเราต้องเดินทางไป คือซึ่งแบบ ไหน SME คืออาจจะไม่ได้ไป แต่ว่าไปเวลาไปแล้ว เราจะเลยได้เห็นว่าเออเราสินค้าไทยมันมีโอกาส คือแอฟริกาเขาก็เดินทางมาเมืองไทยเยอะ แบบไนจีเรีย แบบเซเนกัลฮะแค่ไปที่ประตูน้ำก็เจอแบบแอฟริกาเยอะฮะเพราะว่าสินค้าไทยอ่ะมันก็ คือแอฟริกาเขาเชื่อมั่นกับคุณภาพของสินค้าไทยมากกว่าของสินค้าจีนฮะ ซึ่งเราเป็นตัว option ที่ดีสำหรับคนชาวแอฟริกา ราคาก็ เขาก็รับได้ คุณภาพเขาก็รับได้ ซึ่งเรามีโอกาสมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องวางแผนให้ดี แล้วก็เราก็ต้องแบบ ว่าจะทำยังไงฮะ เราต้องเข้าใจว่าสินค้าไทยอ่ะ จะเดินทางยังไงที่ทวีปแอฟริกา
นอกจากหลายประเทศในทวีปแอฟริกาแล้ว ประเทศมหาอำนาจอย่างจีน ซึ่งถือเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ ก็เป็นอีกตลาดกลุ่มเป้าหมายแห่งหนึ่งของสไมล์ภัณฑ์
นายของพวกเราเนี่ยคุณวิชัย กุลวุฒิวิลาศ ท่านเป็นคนที่มี วิสัยทัศน์ที่ไกลมากอะคือเราได้จดลิขสิทธิ์ที่จีนมาประมาณ 15-16 ปี ก่อนหน้านี้แล้วครับเพราะถ้าตอนนั้นท่านไม่ได้จดไว้ที่จีนตอนนี้ทุกวันนี้เราไม่สามารถที่เข้าตลาดจีนได้เลยเพราะว่า เขานอกจากเรื่อง Copy เขาจะพร้อมที่จะดึงลิขสิทธิ์ของเราไป ทุกวันนี้แบรนด์ Popular ของเราเนี่ยมีประมาณ30กว่าคนเขาเจาะคิว เพื่อจะ จดลิขสิทธิ์ของเราแล้วเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อผลักให้เราออก แล้วเขามีกฎเกณฑ์ที่ไม่เหมือนใครเลยไม่เหมือนใครเลยนะครับคือเรามีลิขสิทธิ์ของเขาตั้งแต่ 15-16 ปีที่แล้ว แต่ถ้าหากคุณไม่ทำ อะไรใดๆทั้งสิ้นคุณไม่ present ในประเทศเขาคุณไม่ได้ทำการค้ากับเขา หรือว่าคุณทำโดยที่เขาบอกว่า ไม่ได้กว้างขวางหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่แบบผลักคุณออก เขาบอกให้คุณต้องสละสิทธิ์เลยเขาหาว่าคุณ ครองตำแหน่งไว้โดยที่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรต่อประเทศเขาถ้าอย่างนั้นเขาพร้อมที่จะให้คนในประเทศเขาเนี่ย เสียบแทนเราได้เลยคือเรามีความภูมิใจเล็กๆอย่างหนึ่งในความที่น้อยใจก็คือว่า คือเขาก๊อปปี้ของเรา แต่ เขาก๊อปปี้ในสิ่งที่เขาขายได้ คือของเรานะสีชมพูเต็มตลาดเขาเลย หรือว่าแค่เป็นปลอมเป็นว่ามาจาก ประเทศ Southeast Asia หรือมาจาก Middle East หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราเข้าไปเราถามแบรนด์ Popular ของเราเนี่ยเขาจะพร้อมที่จะเอามาเลย you อยากได้เท่าไหร่ you อยากได้อะไร มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราตระหนักถึงว่าการที่ เราทำที่ตลาดจีนเนี่ยเราต้องปกป้องให้มันมั่นคงเลยว่าสินค้าและแบรนด์ของเราเนี่ย ทำยังไงให้มัน ให้เขาเอาไปไม่ได้พูดง่ายๆ
ก่อนที่จะประสบความสำเร็จต้องผ่านอุปสรรคมากมายครับ ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อกับเขาคนนี้ วิชัย กุลวุฒิวิลาศ แน่นอนครับว่าความสำเร็จนั้นคงไม่ได้มากันง่ายๆ ผู้ประกอบธุรกิจต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานา เขาคนนี้ก็เช่นเดียวกันที่ต้องใช้ความพยายามก้าวผ่านอุปสรรคไปให้ได้
ก็สิ่งที่สไมล์ภัณฑ์เนี่ยประสบปัญหาอุปสรรค มากจริงๆก็คือ เรื่องแหล่งเงินทุน เรา เป็น SME ซึ่งเราต้องใช้เงินทุนในการลงทุนมาก ช่วงหนึ่งเราเจอวิกฤต ที่ไม่สามารถหาแหล่งเงินทุนได้เลย ผมเรียนด้วยความเป็นจริงเลยว่า กู้ข้างนอก5% ผมยังต้องเอาเลย ใช่ไหมฮะ แลกเช็คเท่าไหร่ผมก็เอา นะเพราะเราไม่มีหลักทรัพย์ที่จะไปค้ำกับธนาคารจะไปจดจำนองกับธนาคารเราไม่มีหลักทรัพย์ที่สามารถที่จะทำได้ นะครับ เราก็แทบจะ อยู่ไม่รอดเลยแต่ปัญหาทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าอุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ได้ นะโดยใช้สติ นะครับแล้วก็ ใช้ความสามารถของเราประสบการณ์เราที่มีอยู่ นะครับฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับ และข้อสำคัญที่สุด คือทีมงาน ปัจจุบันนี้นะสไมล์ภัณฑ์ก็พอใจในระดับหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราเกิดจากศูนย์ แล้วเราไต่เต้ามาใช้เวลา ระยะเวลาแค่10 กว่าปี เราสามารถ ขึ้นมา ได้ขนาดนี้ นะครับ แล้วก็ โอกาสที่เราจะขยายตลาดเนี่ย มันมีอีกมากมายเลย นะครับโดยเฉพาะสินค้าที่ปัจจุบันที่ผมมีอยู่เกือบประมาณ50กว่าไอเทมเนี่ย ก็ยังบริการให้ลูกค้าไม่ทั่วเลย นะครับผมมีความดีใจแล้วก็ ภูมิใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าสินค้าไทยเนี่ย สามารถไปอยู่แต่ละประเทศได้ไปปักธงชาติไทยหรือว่าสินค้าไทยในภายใต้ของ Product of Thailand ได้เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมมีความสุขที่สุดเลย ผมคิดว่าภารกิจเนี่ยผมยัง ไม่จบ นะครับ ผมคิดว่าตลาดใหญ่จริงๆเลยสำหรับผมนี่นะครับก็คือที่แอฟริกา นะครับผมสามารถทำมาได้ส่วนหนึ่งแล้ว และผมจะต้องทำไปอีกส่วนหนึ่ง นะครับ ก็คิดว่าคงจะไม่หยุดนิ่งในอนาคตนี้ก็คงต้องขยายต่อแล้วก็ประจวบกับที่ AEC ประชาคมอาเซียนก็จะเข้ามาแล้ว ผมเองก็ต้องตระหนักถึงข้อกฎหมายต้องมาศึกษาข้อกฎหมายของ AEC ในประชาคมอาเซียนว่า จะ ลงเอยในลักษณะแบบไหนผมก็คิดว่าผมก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความภูมิใจ ความภูมิใจ ในที่นี้ก็คืออย่างน้อยเนี่ยจากคนงานผมมีเมื่อก่อนมี10กว่าคนและปัจจุบันนี้ผมมีเกือบ300คนผมก็พอใจในระดับหนึ่ง ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมไม่มองท้องฟ้าท้องฟ้ามันกว้างใหญ่ไพศาล มหาสมุทรทะเลก็กว้างใหญ่ไพศาล ผมก็เห็นเหยี่ยว บินไป เหยี่ยวทั้งหมดก็ไม่สามารถจับนกทั้งหมดในท้องฟ้าได้ทั้งหมดปลาใหญ่ก็ไม่สามารถกินปลาเล็กทั้งหมดเพราะฉะนั้น ธุรกิจ SME อย่างเราเล็กๆอย่างนี้ เราจะต้องอยู่รอด
ทั้งหมดนี้แหละครับ คือประสบการณ์จากผู้นำธุรกิจ SME ไปสู่ความสำเร็จ จากความมานะ พยายามของผู้ชายคนนี้ วิชัย กุลวุฒิวิลาศ